ฮัลโหล
รอแป๊บหนึ่งนะพี่เบ๊น
จะถึงยังคะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
พี่รอนานมากแล้วนะ หิวสิ
ค่ะ
รีบๆมาหน่อยนะ
แป๊บเดียวเอง
ได้ค่ะ พี่อยู่ที่ปาโบเนี่ย
ค่ะ
ได้ค่ะ รีบๆมา รีบๆมา โอเคค่ะ เอาอันนี้ฮะ แล้วก็พี่ฮะมันใช้แต้มของเอ่อ point สิงห์รีวอร์ดได้ใช่ไหม นี่เอา point สิงห์รีวอร์ดแรกเลย อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอ่า point สิงห์รีวอร์ดแรกอะไรนะพี่ไอติมอะไรนะชีส จัดมาฮะ จัดมาลองท้องก่อนอ่าอ่ะพี่นี่ point สิงห์รีวอร์ดจัดไป โอเค
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาช้าเลยซื้อและบิดครีมมาฝาก
และบิดครีม โอ้นี่ก็สวยแต่หน้า ใครเขาซื้อกันและบิดครีมค่ะน้องจีจี นี่
อืม
แค่สมัครสมาชิกสิงห์รีวอร์ดแบบพี่เนี่ยนี่ดูซะ สมัครสมาชิกก็ไปเซเว่นน่ะ ก็ได้แรบบิดครีมแล้ว ไม่ต้องไปซื้อหรอก เข้าใจไหมคะ เอางี้ผมฝากไว้เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะไปไปกินข้าวกัน
ไปค่ะหิวข้าวมาก
โอ้เอาไหมคะ ถ้าเป็นคนอื่นนะ ผู้ชายตักให้ผู้หญิงก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ อันนี้พี่กินเองด้วย อืมอืมน้องจีค่ะพี่ขอป้อนพิซซ่าได้ไหมอะคะ
ค่ะพี่เบ๊นเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ ชนแก้วไหมคะ
ค่ะ
อุ้ยไม่อยากชนแก้ว อยากดื่มน้ำแบบนี้มากเลยอะ
อืมอิ่มแล้วอะค่ะพี่เบ๊นอยากไปดูหนังอะนะนะคะ
น้องจีค่ะ พี่มีทางออกให้น้องจีแล้วค่ะ ชอบดูหนังใช่ไหม
ค่ะ
นี่ถ้าชอบดูหนังนะ พี่ว่านะคะ เราใช้วิธีนี้ดีกว่า ใช้ point ในสิงห์รีวอร์ดไปแลกซื้อ iFlix ไปดูหนังที่คอนโดกันสองต่อสอง หนึ่งเดือนเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักจริง
อุ้ยใครคิดแล้วอยากยิงเมียตายตอนนี้เลยว่ะ <laughs> ดีไหมคะ
ค่ะ
นี่ point ในสิงห์รีวอร์ดไม่ได้ว่าดูหนังซื้ออะไรได้อย่างเดียวนะ ตอนนี้พี่มีสติกเกอร์ลายเบ๊น อาปาเช่ด้วย
จริงเหรอคะ
โหลดเลยโหลดเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์เหรอคะ เดี๋ยวพี่ใช้ point ในสิงห์รีวอร์ดเหมือนกันค่ะ ซื้อได้
ซื้อให้หน่อยนะคะ
ซื้อ gift card แล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ค่ะโอ้โหสบายมากค่ะ
พี่เบ๊นน่ารักที่สุดเลยค่ะน่ารักที่สุดในโลกเลย
ใช่ค่ะสองดอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สองดอก เอ่อสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปคอนโดใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องจีเดี๋ยว
ค่ะ
พี่มีอันนี้มาเล่นดีกว่าพี่ไปดูในรายการมา
เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไหนลองโดนมีดบาดสิคะ
โอ๊ย
เอาเลยไหนที่
โอ๊ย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 
น้องจีอ่ะพี่ว่าเราถึงเวลาแล้วแหละเดี๋ยวพี่สั่งเช็คบิลแล้วเราก็กลับไปดูหนังกันที่คอนโดกันสองต่อสองดีกว่า
เอ่อวันนี้ไม่สะดวกอะค่ะ
เอ้าทำไมไม่สะดวกอะคะ
สามีอยู่ห้องค่ะ
<laughs> ตลกอยู่เรื่อยเลยน้องจีอะ
จริงๆค่ะ
<laughs>
ลูกก็อยู่ด้วยค่ะ
มีสามี มีลูกด้วย แล้วมาทำไมวะฮะมาหาพี่ทำไมเนี่ย
เอ้า ก็พี่ชวนหนูมา
เอ้าแล้วไม่บอกสักคำว่ามีลูกมีผัวแล้วอะ
เอ้า ที่พี่ยังมีลูกลูกพี่จะเดินได้อยู่แล้วเนี่ย
เอ้าอีนี่
อย่ามาหน้าหม้อได้ไหมเนี่ย
เอ้าอีนี่นี่ จะไปไหนก็ไปไป เปลี่ยนใจแล้วเหรอคะ
เปล่าค่ะ สั่งของไว้ให้แฟน ลืมเอากลับ
อ่ะ ถึงเวลาสักที ขายของเถอะ
เออขอบคุณครับพี่ ถ้าอยากไปสาวๆได้สะใจแบบผมเมื่อกี้นะฮะง่ายๆเลยครับสมัครสมาชิกสิงห์รีวอร์ดแบบผมสิฮะ นี่ ใต้ฝาน้ำสิงห์ทุกขวดอะมี point หนึ่ง point มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทนอกจากจะแลกของรางวัลได้แล้วยังลุ้นรางวัลใหญ่ๆอีกเพียบมีทั้ง GoPro หก iPhone กล้องไลกา ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยถ้าอยากสมัครแบบผมแล้วอยากรู้ว่ารางวัลมีอะไรบ้างอะไปที่ลิงก์ที่หน้าจอนี่ มีไหม ถ้าหน้าจอไม่มีลิงก์ก็ไปดูที่แคปชั่นเอาแล้วกันฮะเข้าไปกันเยอะๆไม่ไหวแล้วโดนหลอกแดกไม่พอพิซซ่าเหลือชิ้นเดียวอีก